ทรงทราบทรงเปิดเผยแต่ไม่ทรงติดซึ่งโลกธรรม ภิกขุทั้งหลายโลกธรรมมีอยู่ในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นโลกธรรมในโลก ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นโลกธรรมในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งรูปอันเป็นโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนแม้เราตถาคตบอกแสดงบัญญัติ ตั้งขึ้นไว้เปิดเผยจำแนกแจกแจง ทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่อย่างนี้ เขาก็ยังไม่รู้ไม่เห็น ภิกขุทั้งหลาย กะบุคคลที่เป็นพาลเป็นปุถุชนคนมืดคนไม่มีจักขุ คนไม่รู้ไม่เห็นเช่นนี้เราจะกระทำอะไรกับเขาได้ ภิกขุทั้งหลายเวทนาเป็นโลกธรรมในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งเวทนาอันเป็นโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนแม้เราตถาคตบอกแสดงบัญญัติ ตั้งขึ้นไว้เปิดเผยจำแนกแจกแจง ทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่อย่างนี้ เขาก็ยังไม่รู้ไม่เห็น ภิกขุทั้งหลายกะบุคคลที่เป็นพาลเป็นปุถุชนคนมืดคนไม่มีจักขุ คนไม่รู้ไม่เห็นเช่นนี้เราจะกระทำอะไรกับเขาได้ ภิกขุทั้งหลายสัญญาเป็นโลกธรรมในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสัญญาอันเป็นโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนแม้เราตถาคตบอกแสดงบัญญัติ ตั้งขึ้นไว้เปิดเผยจำแนกแจกแจง ทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่อย่างนี้ เขาก็ยังไม่รู้ไม่เห็น ภิกขุทั้งหลาย กะบุคคลที่เป็นพาลเป็นปุถุชนคนมืดคนไม่มีจักขุ คนไม่รู้ไม่เห็นเช่นนี้เราจะกระทำอะไรกับเขาได้ ภิกขุทั้งหลายสังขารเป็นโลกธรรมในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสังขารอันเป็นโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนแม้เราตถาคตบอกแสดงบัญญัติ ตั้งขึ้นไว้เปิดเผยจำแนกแจกแจง ทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่อย่างนี้ เขาก็ยังไม่รู้ไม่เห็น ภิกขุทั้งหลายกะบุคคลที่เป็นพาลเป็นปุถุชนคนมืดคนไม่มีจักขุ คนไม่รู้ไม่เห็นเช่นนี้เราจะกระทำอะไรกับเขาได้ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นโลกธรรมในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งวิญญาณอันเป็นโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนแม้เราตถาคตบอกแสดงบัญญัติ ตั้งขึ้นไว้เปิดเผยจำแนกแจกแจง ทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่อย่างนี้ เขาก็ยังไม่รู้ไม่เห็น ภิกขุทั้งหลายกะบุคคลที่เป็นพาลเป็นปุถุชนคนมืดคนไม่มีจักขุ คนไม่รู้ไม่เห็นเช่นนี้เราจะกระทำอะไรกับเขาได้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนดอกบัวอุบลหรือดอกบัวปทุมหรือดอกบัวบุญทริกก็ดี เกิดแล้วเจริญแล้วในน้ำพ้นจากน้ำแล้วดำรงอยู่ได้โดยไม่เปื้อนน้ำฉันใด ภิกขุทั้งหลายตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกันเกิดแล้วเจริญแล้วในโลก ครอบงำโลกแล้วอยู่อย่างไม่แปดเปื้อนด้วยโลก